ฉู่ฉี่ปลากดครับเพื่อนๆวันนี้เพีย Channel จะมาทำฉู่ฉี่ปลากดครับเป็นปลาแม่น้ำจากแม่น้ำชีบ้านผมเองนะครับ ก็มาดูส่วนผสมอันดับแรกเลยครับผมใช้กะทินะฮะ ใส่กะทิลงไป เคี่ยวกับไฟที่ค่อนข้างร้อนหน่อยนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ รอให้มันแตกมันมากนะครับคือ หิวมาก แล้วก็ เคี่ยวอยู่แป๊บหนึ่งผมก็ใส่พริกแกงครับ เป็นพริกแกงเผ็ดพริกแกงแดงเนี่ยแหละครับ ใส่ลงไปแล้วก็ ขยี้ขยี้ขยี้คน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 ประมาณนี้ครับ คั่วคั่วคั่วไปให้มันหอม ไม่ใช่คั่วสิ เนี่ยประมาณนี้ครับคนให้เข้ากับกะทิ ที่เราเคี่ยวไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ขยี้ขยี้ขยี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เราให้เขาเข้ากันดีครับมันจะมีความหนืดนิดนึงนะถ้ามันหนืดเนี่ย เติมกะทิหน่อยก็ได้เนี่ยครับก็ปรุงรสเลยน้ำตาล ผงปรุงรส หรือถ้า ยังไม่เค็มก็หยอดน้ำปลาได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ย พริกแกงที่ผมใช้เนี่ยมี ความเค็มอยู่ประมาณนึงละ ผมก็ใส่แค่น้ำตาลกับผงปรุงรสตามที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับ นี่เดือดแล้ว ก็เตรียมปลากดที่เราบั้งไว้นะครับแล้วก็ ผมจะตัดหัวออกด้วยนะ นี่ ใส่ลงไปเลย ปลากดจาก แม่น้ำฮะนี่นะผมหาขึ้นมาสดๆเลยแล้วก็ ฟีดกลับมาด้วยจากต่างจังหวัดนะครับ อันนี้เราจะค่อยๆเอ่อ เหมือนกับต้มเขาไว้นะครับ หรือคั่วไว้นั่นแหละประมาณนี้ ค่อยๆทำทีละข้างนะครับ ถ้ารู้สึกว่าไฟมันแรงหรือ เรากลัวเขาจะติดกระทะเนี่ยก็ค่อยๆกลับด้านเขาไปมานะครับนี่ อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วผมก็ โรยใบมะกรูดแล้วก็พริกตามลงไปเลย แค่นี้เองครับเครื่องเขาจะไม่เยอะครับมีกะทิพริกแกง แค่นั้นเองส่วนส่วนประกอบอื่นๆก็จะมีแค่ใบมะกรูด ซอย แล้วก็พริกก็ผ่ามาประมาณนี้ ส่วนเครื่องปรุงรสก็ตามที่เราชอบเลยครับ ชอบหวานก็เติมน้ำตาลเยอะหน่อย ไม่กินหวานก็ ไม่ใส่เลยก็ได้ก็จะเค็มๆมันๆนี่ครับเรียบร้อย ฉู่ฉี่ปลากดหรือปลากดคังนั่นเองครับเรียบร้อยแล้ว คดข้าวมาเลย ก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่ ชอบ คอนเทนต์ของ เพีย Channel เราก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ ที่เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับอยากกินอะไรอร่อยๆก็มาดูกันได้เลยครับ